ครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันใน หัวข้อเรื่อง ส่วนประกอบสำคัญนะครับที่ทำให้ พ่อแม่พันธุ์กบนะครับ ผสมพันธุ์แล้วก็ออกไข่ ให้มาเป็นลูกอ๊อดกบ นะครับ บางครั้งนะครับจากประสบการณ์ตรงของทางช่องเองนะครับ ก็พบว่า เหตุการณ์บางเหตุการณ์นะครับก็ไม่ได้อยู่ในตำรา นะครับที่ได้ค้นคว้าได้ศึกษามานะครับ ก็มีหลายเหตุการณ์เดี๋ยวจะสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าเรื่อง เหตุการณ์ปกติก่อนเนาะที่เกิดโดยทั่วไปของ พ่อแม่พันธุ์กบนะครับ อย่างพ่อแม่พันธุ์กบเนี่ย ของผมก็จะใช้อายุตั้งแต่8 เดือนนะครับถึง2 ปีนะครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์เพราะว่าในช่วงนี้จะทำให้ฮอร์โมนทั้งเพศผู้เพศเมีย แล้วก็ไข่ สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็จะทำให้เกิดลูกอ๊อด กบแล้วก็เป็นลูกกบที่โครงสร้างดีสมบูรณ์แข็งแรง นะครับสามารถ ขยายพันธุ์แล้วเลี้ยงต่อไปได้ นั่นเองนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ โครงสร้าง นะครับความสมบูรณ์ของพ่อแม่พันธุ์ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูว่า ที่มาที่ไปนะครับ ของกบ นะครับว่า มีการติดเชื้อไหมนะครับ ยีนมีความสมบูรณ์แข็งแรงไหมนะครับ แล้วก็บางทีเราซื้อมาจากภายนอกเนี่ย คือกบมีการติดเชื้อแบคทีเรียเข้ามาด้วยไหมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับอาจจะรุ่นแรกอาจจะยังไม่เห็นนะครับรุ่นต่อไปอาจจะเวลาเจอสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่อากาศเปลี่ยนไปแล้วก็กบปรับสภาพไม่พันอาจจะ ทำให้ ติดเชื้อแบคทีเรียได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็น องค์ประกอบหนึ่งนะครับ ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของอาหารการกินนะครับก็คือเรื่องของอาหารถึงไหมนะครับ ถ้าอาหารถึงนะครับก็ทำให้กบไม่เครียดนะครับกบไม่เครียดนะ ก็จะ สามารถผลิต ไข่ได้เยอะนะครับแล้วก็มีการผสมพันธุ์ที่สมบูรณ์ นะครับก็จะทำให้เราได้ไข่เยอะแล้วก็ได้ลูกอ๊อดกบเยอะนั่นเอง นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศนะครับถ้า อากาศร้อนจัดหนาวจัดนะครับฝนตกหนักนะครับ แบบนี้นะครับ เกิดสภาวะทำให้กบเครียดนะครับก็โอกาสที่ กบจะไข่เนี่ยก็ น้อยลงทุกทีนะครับ ทีนี้มาดูปรากฏการณ์นะครับบางปรากฏการณ์เนี่ย ที่ไม่มีอยู่ในตำราที่ เราได้พบเจอมานะครับ ก็คือเรื่องของการไข่ โดยที่ไม่ต้องมีฝนเลยก็ได้นะครับ ที่ผมเจอมาก็คือบางที ช่วงกลางวันนะครับเขาก็ไข่นะครับ ไม่ต้องมีฝนไม่ต้องมีอะไรเลย ทีนี้ผมมาดูนะครับพอหลังจากที่เขาไข่เสร็จผมก็สังเกตพฤติกรรมนะครับของพ่อแม่พันธุ์กบ คู่นั้นว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะโดยธรรมดาเนี่ยฝนต้องตกหนักนะครับถ้าเป็นช่วงหน้าฝน มีฟ้าร้องฝนตกหนักนะครับ ก็จะอายุครบสมบูรณ์นะครับถึงจะออกไข่ ให้เราแล้วก็มีการผสมพันธุ์ให้เรา แต่นี้พอผมมาดูนะครับความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับของพ่อแม่พันธุ์เนี่ยก็คือ เรื่องของการกินอาหารแล้วก็มีการคล่องตัวนะครับปราดเปรียว สมบูรณ์แข็งแรงนะครับแล้วก็เรื่องของการกินอาหารก็กินอาหารได้ดีนะครับ แล้วทีนี้ ไข่นะครับ ไข่ก็มีจำนวนเยอะนะครับคือโครงสร้างแล้วก็ความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เมื่อความพร้อมเกิดขึ้นนะครับก็จะมีการไข่ ให้เราเห็นแล้วก็มีการผสมพันธุ์ให้เราเห็นนั่นเองนะครับ อย่างคู่นี้นะครับ อย่างอากาศนะครับก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับฝนยังไม่ตกนะครับก็เข้าคู่แหละนะครับแล้วก็มีการรีด ไข่ออกมานะครับ ตามประสบการณ์นะครับผมไปเลี้ยงในบ่อดินซึ่งมีน้ำเพียงนิดเดียวนะครับกบเนี่ยเขาจะสังเกตนะครับเวลาเขาไข่เนี่ย คือถ้าน้ำไม่เพียงพอที่จะดูแล ลูกๆเขาได้นะครับ ที่จะวางไข่แล้วก็ให้ลูกเขารอดปลอดภัยได้เนี่ยถ้าปริมาณน้ำไม่เพียงพอเขาจะไม่ไข่ง่ายๆนะครับท่านผู้ชม แต่ก็แปลกนะครับบางทีเขาก็ไข่บนไข่ลงดินนะครับ บางทีผมมองว่าถึงเวลาของเขาแล้วนะครับ คือเขาต้องไข่นะครับแต่ไข่เหล่านั้นจะไม่มีการผสมพันธุ์ นะครับก็จะทำให้เราเสียดายโอกาสนะครับ เพราะว่าอย่าง แม่พันธุ์กบกว่าจะผลิตไข่ได้นะครับ ของผมนี่ก็จะใช้เวลา 4 เดือนถึง 6 เดือนนะครับ ที่จะเพาะรุ่นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้พักตัวฟื้นตัวนะครับแล้วก็เฉลี่ยของแต่ละรุ่นไป นะครับ นี่แหละครับเราเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการเข้าใจพฤติกรรมของพ่อแม่พันธุ์กบนะครับว่า เป็นไงบ้างบางทีนะครับไม่ได้อยู่ในตำรานะครับ ผมถึงบอกว่าการเรียนรู้นะครับในการเพาะเลี้ยงกบเนี่ย มีสิ่งใหม่ๆให้เราได้เรียนรู้ได้ศึกษา มีปัญหาอุปสรรคให้เรามา เรียนรู้ต้องผูกต้องแก้นะครับต้องทำความเข้าใจอีกหลายอย่าง นะครับอันไหนที่เราเจอแล้วเราก็สามารถนำมาถ่ายทอดแล้วก็แลกเปลี่ยนกัน ครับวันนี้ก็นำมาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชม นะครับเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดมีประสบการณ์ดีๆก็เข้ามาแลกเปลี่ยนได้เลย นะครับ สำหรับทางช่องเองก็ยินดีนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ กับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า สุดยอดแนวความคิดนะครับ ขึ้นอยู่กับ หลายๆแนวคิดนะครับหลายๆประสบการณ์นั่นจะเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับในการขยายและต่อยอดนะครับในการเพาะเลี้ยงกบที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับที่เข้ามาแลกเปลี่ยนเรื่องราวดีๆนะครับทางช่อง ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ สำหรับ FC ใหม่นะครับก็เข้ามาแลกเปลี่ยนได้นะครับสนใจที่จะสอบถามข้อมูลในการเพาะเลี้ยงกบหรือวิธี การส่งเสริมอาชีพนะครับการสร้างรายได้แล้วก็การสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารก็สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ครับ หากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆเนาะ นะครับ ท่านใดที่มีประสบการณ์ที่มีความรู้ นะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ทาง FC สอบถามเข้ามาก็สามารถตอบได้เลยนะครับคอมเมนต์ได้เลยเพราะว่า ช่องนี้เป็นเวทีแลกเปลี่ยนของพวกเราทุกคนอยู่แล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ